ว่าการตั้งชื่อปกติถ้าเด็กๆเห็นการตั้งชื่อของโครงงานชื่อของวิจัย บางครั้งอาจจะไม่ได้ครบถ้วนเหมือนที่ครูบอกถามว่าตั้งได้ไหมตั้งได้ แต่สิ่งที่ครูให้คือเมื่อเราครบถ้วนปั๊บเวลาการคนที่มาอ่านชื่อเรื่องหรือคนที่ค้นคว้าจากหัวข้อปกติเราค้นงานเนี่ยเราจะค้นจากชื่อเป็นหลักถูกไหมคะเหมือนซื้อหนังสือเราซื้อจากชื่อเป็นหลักดูเป็นหลักก่อน ถ้าชื่อน่าสนใจเราถึงจะเปิดเนื้อในนะคะ เพราะฉะนั้นเราเพิ่มโอกาสให้ตัวเองว่าชื่อของเราครบถ้วนขนาดไหน เป็นการทุ่นระยะเวลาหรือการให้ความสำคัญกับชื่องานว่าชื่องานเราน่าสนใจขนาดไหน ตามหลักแล้วครูให้เป็นหลักองค์ประกอบตามหลักของโซเซ่นะคะ อันนี้อาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้าง อาจจะเป็นชื่อที่นักเรียนเคยตั้งมาแล้ว แต่เรียนไม่รู้ว่าชื่อของนักเรียนเนี่ยมันหยอดตามหลักของโซเซ่ได้นะคะอ่ะหลักของโซเซ่ที่ครูให้ไปอยู่ในกรอบโครงงานนะคะ ในกรอบโครงงานที่ครูให้ในหัวข้อที่ 1 มีทั้งหมด 5 ข้อ 1.1 จนถึง 1.5 นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อ 1.2 ครูจะแยกเป็น 2 ตัวคือกลุ่มตัวอย่างกับเครื่องมือนะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในส่วนของ Object เหมือนกันอ่ะตอนนี้มาดูทีละตัวค่ะ หลักของโซเซ่มีอะไรบ้างตัวที่1นะคะ ตัวที่ 1 ชื่อโครงงานเราต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ชื่อโครงงานเราจะต้องมีเรื่องที่เราจะทำเรื่องนี้คืออะไรก็คือหัวข้อ หัวข้อนั้นมีอะไรบ้าง 1 อย่างเช่น ตัวอย่างที่ครูให้มาในนี้คือคำว่าชุดการสอนคำว่าแบบจำลองหรือเนื้อหา ของเรามีประเด็นเนื้อหาที่เราจะใช้ บางคนทำเรื่องดาราศาสตร์ บางคนทำเรื่องบวกลบเลข บางคนทำเรื่องของคำศัพท์ภาษาอังกฤษทำเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะ ของศิลวิทย์ทำเรื่องอะไรครับ
ครับ
ของศิลวิทย์ทำเรื่องอะไรครับ
ทำเรื่องสัตว์ทะเลเอ้ยสัตว์ทะเลครับ
เดี๋ยวเด็กๆเปิดกล้องเรียนกับครูก่อน
โอเคครับ
นักเรียนครูบอกนักเรียนไว้ก่อนว่า เวลาเรียนกับครูนะ ครูมีจอที่เวลาครูโชว์สไลด์แล้วครูยังเห็นหน้าเด็กๆอยู่นะคะเพราะนั้นเปิดกล้องนะจ๊ะครูจะเรียกชื่อถูกก็ตอบกัน
นี่
ครูไม่คุยกับรูปโปรไฟล์นะจ๊ะ
โอเคครับ
ของครูก็ที่เรียกศิลวิทย์เพราะอะไรศิลวิทย์กำลังเมาส์อย่างเมามาจัดเลย
อ๋อขำขำเพื่อนอยู่ครับขำเพื่อนอยู่ครับ เป็นเพื่อนเป็นโปเตโต้
อ๋อ อ่ะมาต่อค่ะ ของเราเนื้อหาก็คือเรื่องที่เราจะทำส่วนคำว่าชุดการสอนหรือแบบจำลองของเราจะเป็นในลักษณะของการพัฒนานะคะ จะเป็นพัฒนาเว็บไซต์พัฒนาเรื่องของเครื่องมือพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้คือประเด็นที่1เต็งก็มาดูว่าชื่อเรื่องของเรามีครบยังลองดูในใบงานนะคะ อันที่2ตัวที่2นะคะเน็ตครูจะช้านิดนึงตัวที่2คือส่วนตัว O ที่2 Object Object มี2แบบนะคะ Object จะต้องมี2อัน1กลุ่มตัวอย่างกลุ่มตัวอย่างคือคนที่เราจะไปเก็บข้อมูลเราเก็บข้อมูลจากใครอ่ะมีทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตเก็บจากตัวคนก็ได้ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวก็จะไปเก็บจากสิ่งที่หนูมาทดลองถูกไหมคะบันทึกข้อมูลนั่นคือกลุ่มตัวอย่าง นอกจากอันหนึ่งนอกจากกลุ่มตัวอย่างแล้ว เครื่องมือก็ถือเป็น object อย่างหนึ่งนะคะ เครื่องมือ เพราะฉะนั้นเครื่องมือในชิ้นงานของหนูก็คือเว็บไซต์ก็คือแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้นเครื่องมือกับต้นแบบชิ้นงาน มันก็คือตัวเดียวกัน ถามว่าเครื่องมือที่ได้นะคะ เครื่องมือที่ได้อาจจะเป็นเครื่องมือในการเก็บผลทดลองแบบสอบถาม แต่ของเด็กๆพัฒนาต้นแบบชิ้นงานคำว่าต้นแบบชิ้นงานนี้เมื่อเรานำมาเราสร้างเสร็จปั๊บจะต้องมีการหาประสิทธิภาพถูกไหมคะ นั่นก็จะไปสอดคล้องกับคราวที่แล้วที่ครูให้เรื่องของวัตถุประสงค์ เราต้องหาประสิทธิภาพของเครื่องมือ ถามว่าหาเพื่ออะไร เพื่อนำไปขยายผลต่อว่าต้นแบบชิ้นงานเครื่องมือที่เราสร้างเนี่ยมันเจ๋งจริงเอาไปใช้ต่อได้นะคะ หรือขาดตกบกพร่องตรงไหนขาดเหลือตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยมีใครจะไปประยุกต์ใช้หรือปรับปรุงไปต่อยอดก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัว O ที่ 2 ตัวอีกอันนึงตัว S ค่ะ เป็นเรื่องของบริบทหรือสภาพแวดล้อมถามว่าตรงนี้สำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ว่าเป็นตัวบอกว่าเราจะเก็บข้อมูลที่ไหน อย่างเช่น ของศิลวิทย์บอกว่าจะเป็นสัตว์ใต้น้ำใช่ไหม
ทะเลครับทะเลทะเล
สัตว์ทะเลอ่ะสมมติศิลวิทย์บอกสัตว์ทะเลในอ่าวไทย ส่วนของธนพลเป็นสัตว์ทะเลเหมือนกัน แต่เป็นสัตว์ทะเลในแปซิฟิก ถามว่าการเก็บข้อมูลของสัตว์ทะเลทั้งสองทะเลต่างกันไหมคะ ไม่เหมือนกัน นั่นคือเรื่องของการกำหนดสภาพแวดล้อมหรือบริบท เหมือนนักเรียนเก็บข้อมูลกับนักเรียนประถม6ประถม6ในโรงเรียนชลประทานวิทยาแบบหนึ่ง กับประถม6ในโรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ก็แบบหนึ่ง หรือแม้กระทั่งเก็บข้อมูลจากเด็กป .6 ที่อยู่ในจังหวัดนนท์ในจังหวัดนนท์ก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นบริบทจะมีตัวเป็นส่วนสำคัญว่าจะมีผลการงานวิจัยของเราอย่างไรบ้างนะคะอ่ะอันต่อมาตัวสุดท้าย หลังจากบริบทแล้วต้องบอกว่างานวิจัยของเราได้อะไรมา ของเราคำว่าพัฒนาแอปพลิเคชัน พัฒนาเว็บไซต์ แสดงว่าสิ่งที่เราได้มา มันคือหาประสิทธิภาพของสิ่งที่เราพัฒนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาจะต้องมีประสิทธิภาพนี่คือตัวบอก ถามว่าความก้าวหน้ามาจากไหน ความก้าวหน้ามาจากการที่น้องเข้ามาแล้วน้องมีความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ นี่คือผลของการที่เราจะทำอ่ะตอนนี้มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่ครูให้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลย แต่เป็นตัวอย่างทั่วๆไปเผื่อหนูไปประยุกต์ใช้ต่อได้ ในตัวอย่างตามหลักของโซเซ่ครูมีตัวที่ 1 ตัวที่ 1 คือเรื่อง ตัวที่ 2 คือกลุ่มตัวอย่างและเครื่องมือ ตัวที่ 3 คือบริบท และตัวที่ 4 คือผล ถามว่าจะชื่อเรื่องที่ให้มาเป็นการศึกษาพฤติกรรมระหว่างมดกับหนอนชอนเปลือกต้นลองกอง เมื่อเอามาแยกตามองค์ประกอบแล้วแยกได้อะไรบ้าง อันดับแรก เราระบุก่อนเรื่องนี้เราทำอะไร เราศึกษาพฤติกรรมเห็นไหมคะ เราศึกษาพฤติกรรม ศึกษาพฤติกรรมของใคร กลุ่มตัวอย่างที่เราจะต้องไปเก็บข้อมูลคือเก็บใคร เก็บข้อมูลของมดกับหนอนนะคะ ส่วนเครื่องมือ เครื่องมือคืออะไร เครื่องมือคือแบบบันทึกค่ะ แบบบันทึกศึกษาพฤติกรรมนะคะ นั่นคือเครื่องมือ ส่วนบริบทล่ะ บริบทในที่นี้ระบุเป็นต้นลองกองถามว่า ก็ในงานวิจัยนี้บอกว่าเก็บข้อมูลจากต้นลองกองโครงงานนี้ แต่ถ้าหากสมมติว่าเราเปลี่ยนสมมติอาทิตย์มองว่าเฮ้ยหัวข้อนี้น่าสนใจมดกับหนอน เราลองเปลี่ยนบริบทซิเป็นต้นลำไยได้ไหมอาทิตย์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เพราะนั้นผลการทดลองก็จะแตกต่างกันจากต้นลองกองแบบหนึ่งจากต้นลำไยแบบหนึ่งและผลเป็นยังไงก็ดูพฤติกรรมของหนอนแต่บางคนมองว่าเฮ้ยอาทิตย์ทำต้นลำไยและอีกคนนึงต้นฉบับเขาทำลองกองคุณากรบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ดีกว่ามันไม่มีการวิจัยไหนที่จะมาเปรียบเทียบให้เราเห็นงั้นเราทำการเปรียบเทียบพฤติกรรมของมดกับหนอนระหว่างต้นลองกองกับต้นลำไยมาเปรียบเทียบกันนักเรียนก็สามารถต่อยอดได้เห็นไหมคะอันนี้อยู่ที่ตัวเราเองนะคะกตัญญูตาอย่าเพิ่งหลับเลย <laughs> อ่ะอีกหนึ่งอันตัวอย่างการศึกษาเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของต้นบานชื่น เมื่อใช้สารละลายเมื่อแยกตาม5องค์ประกอบเป็นอะไรได้บ้างก็เปรียบเทียบเหมือนกันค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบการเจริญเติบโตพัสธรครับกลุ่มตัวอย่างอันนี้คืออะไรครับจากหัวข้อนี้กลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างคืออะไรครับ
ต้นไม้ครับ
ระบุให้ชัดเจน ดูจากชื่อครับเฉลยให้แล้วนะยังไม่รู้อีกนะ
อ๋อต้นบานชื่นครับ
เพราะเราเก็บข้อมูลจากต้นบานชื่นนะคะอ่ะเครื่องมือคือแบบบันทึกเปรียบเทียบนะคะบริบทเป็นการกำหนดขอบเขตของเราก็คือเรื่องของสารละลายนั่นเองนะคะผลที่ได้คือการเจริญเติบโตของต้นบานชื่นแบบนี้นะคะ